ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นแขนงปูเล่นะคะ ที่เราปักชำแบบควบแน่นนะคะ แบบ ระบบปิดเนาะ เขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็ โตเร็วนะคะ จากที่เราสังเกตเนาะ หลังจากที่ เราเคยปักชำแต่ แบบเอายอดนะคะมา ปักชำเลยเนาะ โดยที่ไม่ได้ ใส่ถุงมัดปากแบบนี้ค่ะ เขาก็จะ เหี่ยวเนาะ แรกๆเขาก็จะเหี่ยว แล้วก็กว่าจะฟื้นตัว แล้วก็กว่าจะติดรากนะคะ ก็ จะมีการชะงักเนาะ แต่ว่าที่เราทำในถุงระบบปิดนี้นะคะ ก็คือ ไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตก็คือจะต่อเนื่องค่ะ ดูจากที่เราปักชำนะ ยอดก็จะเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ ยอดยอดใหญ่ขึ้นนะคะ ยอดโตขึ้นเนาะ เราก็ปักชำไว้ สามถ้วยโฟมนะคะ ถ้วยโฟมละสี่ต้นสี่ยอดเนาะ ตอนนี้ก็คือติด ติดทุกยอดนะคะ ติดทุกยอดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยนะคะ เท่าที่เราสังเกตมาเนาะ วิธีการที่เราปักชำแบบนี้นะคะ ก็คือ โตเร็วนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่เหี่ยวไม่ชะงักนะคะ เนี่ยค่ะ รอยแขนงที่เราตัดไปปักชำนะคะ ก็ได้มาจากลำต้นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มีดตัดออกไป ที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็คือใช่ใช่หมดเลยเนาะ ยอดแขนงนะคะ ก็จะมียอดเล็กแล้วก็ยอดใหญ่นะคะ แล้วก็เลือกเอายอดที่ พอปักชำได้นะคะ